สวัสดีค่ะนักเรียนในวันอังคารที่ สิบแปด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกับครูน้ำนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ช่วงเช้าในวันนี้นะคะอ่าหลังจากที่เราเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือหน้าที่สองร้อยหกสิบนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะเกี่ยวกับ ชนิดต่างๆของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ อ่านักเรียนเห็นไหมคะรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะจะมีลักษณะแบบนี้นะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างจากรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะเนื่องจากรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะนักเรียนจะมีความกว้างมีความยาวและมีความสูงและมีความลึกนะคะอย่างเช่นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากให้นักเรียนนึกถึงของขวัญนะคะ กล่องของขวัญของเรานะคะมีความลึกก็คือสามารถใส่สิ่งของลงไปได้เลยใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเนี่ยก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างเช่นการ์ดเชิญนะคะเวลาแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ แบบนั้นจะเป็นสองมิตินะคะต่อไปทรงกลมทรงกลมนะคะให้นักเรียนนึกถึงฟุตบอลนะคะหรือบาสลูกบาสนะคะ ลูกปิงปองก็ได้นะคะจะเป็นทรงกลมเลยนะคะแต่ถ้าเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเนี่ยนะคะก็จะเป็น อาอาจจะเป็นเหรียญใช่ไหมคะ เหรียญราคาหนึ่งบาทแบบนี้นะคะก็เป็นทรงกลมนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูทรงกระบอกค่ะ ทรงกระบอกนะคะก็จะมีความลึกนะคะมีความกว้างมีความสูงนะคะทรงกระบอกให้นักเรียนนึกถึงกระบอกน้ำนะคะกระบอกน้ำเวลาเราใส่น้ำเอาไว้ดื่มนะคะก็จะเป็นทรงสามมิตินะคะนักเรียนต่อไปทรงกรวยค่ะ ทรงกรวยสามมิติใครเคยไปโรงพยาบาลบ้างคะ นักเรียนเคยไปกดน้ำดื่มไหมคะเห็นไหมคะที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะใช้กรวยกระดาษนะคะสำหรับให้ผู้ป่วยหรือว่าให้คนที่ไปใช้บริการนะคะไปกดน้ำดื่มใช่ไหมคะ ใช้กรวยนะคะ แทนแก้วใช่ไหมคะอ่ะกรวยที่เป็นกระดาษนั้นนะคะก็เปรียบเสมือนอ่ารูปเรขาคณิตสามมิติเลยนะคะก็จะเรียกว่ากรวยนะคะใส่ได้นะคะใส่น้ำได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกรวยก็มีความลึกนะคะมีความกว้างมีความสูงมีความลึกนะคะเพราะฉะนั้นกรวยก็เป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะต่อไปเราไปดูแต่ละชนิดกันเลยค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ อ่าชนิดที่หนึ่งก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะมีลักษณะต่างๆดังนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะมีทรงเยอะแยะมากมายนะคะหากนักเรียนเจอแบบนี้นะคะนักเรียนก็ต้องตอบได้ว่าเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะชนิดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ชนิดต่อไปก็จะเป็นทรงกลมนะคะนักเรียน ทรงกลมเนี่ยในรูปเนี่ยเราอาจจะดูไม่เห็นว่าอ่ามันเป็นทรงกลมที่เหมือนลูกบอลใช่ไหมคะ หรือเป็นทรงกลมที่เหมือนลูกบาสนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะทำสีให้เรารู้ว่าอ่าทรงกลมนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีแบบ อ่าเป็นแผ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนูนๆนะคะ ทรงกลมลูกปิงปองอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงกลม ต่อไปก็คือกรวยนะคะนักเรียน กรวยก็เหมือนที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลเราก็จะเจอเป็นกรวยใช่ไหมคะ ที่ใช้ในการ แทนแก้วไว้ดื่มน้ำใช่ไหมคะ อ่าคราวนี้นะคะ กรวยเนี่ยนะคะ เวลาเหมือนจะมีแบบ เวลาเราปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะนักเรียนก็จะมีหมวกที่มันเป็นหมวกแบบทรงกรวยน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ ที่ใช้ครอบบนหัวเราแบบนี้ก็ได้นะคะชนิดสุดท้ายนะคะก็คือทรงกระบอกนะคะ ที่นักเรียนเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือกระบอกน้ำใช่ไหมคะ หรือข้าวหลามนะคะนักเรียนนักเรียนเคยเห็นข้าวหลามไหมคะ ข้าวหลามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทรงกระบอกที่สามารถใส่ข้าวเหนียวไว้ด้านในได้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ก็ต้องมีความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึกนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่สองร้อยหกสิบสามนะคะนักเรียน เหมือนสรุปเลยนะคะว่ารูปใดบ้างเป็นรูปสามมิติ รูปใดบ้างเป็นรูปสองมิตินะคะอ่ะคราวนี้นะคะ เราลงวันที่เสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะคำสั่งก็คือดูรูปและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ นักเรียนเห็นโจทย์ไหมคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ด้านล่างของรูปนะคะ ก็ถามว่ารูปใดบ้างนะคะ ที่เป็นรูปเรขาคณิต สองมิตินะคะอ่ะนักเรียนก็เขียนเลยนะคะว่ารูปที่เท่าไหร่บ้างเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รูปที่เป็นโปร่งโปร่งนะคะ ไม่มีความหนาไม่มีความลึกนะคะ ก็จะเป็นรูปสองมิตินะคะ ต่อไปข้อที่สองเขาถามว่ารูปใดบ้างเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ รูปเรขาคณิตก็จะมีความลึกความหนานะคะ ความกว้างความสูงนะคะ นักเรียนดูแล้วก็เปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะคะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ ครูขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันแค่หนึ่งคาบนะคะ ก็คือคาบเช้านะคะ เนื่องจากเนื้อหาของเรานะคะ ใกล้จะจบแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราก็ยังเรียนกันอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะจบแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ในคาบบ่ายนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ฝึกอ่านหนังสือ อ่านโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เวลาสอบนะคะ นักเรียนจะได้ทำข้อสอบได้นะคะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ